ปี สองพันยี่สิบหก มันคือปีที่หลายค่ายมอเตอร์ไซค์ต่างเปิดตัวรถใหม่กันมากมาย แต่หนึ่งในรถที่เรียกเสียงฮือฮาในตลาดเอเชียโดยเฉพาะคนไทยสายสตรีทก็คือ Suzuki Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่ที่กลับมาพร้อมความเท่ในสไตล์คลาสสิกแต่ผสมความทันสมัยได้ลงตัวสุดๆ เหมาะกับสายขี่ทุกวัย โดยเฉพาะคนที่ชอบขี่ในเมืองหรือออกทริประยะสั้นๆ Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นนี้ถือว่ามีอะไรให้พูดถึงเยอะมาก ทั้งเรื่องดีไซน์เครื่องยนต์สมรรถนะและฟีลลิ่งการขับขี่ที่ Suzuki ตั้งใจทำออกมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งคนรุ่นเก่าและใหม่ ถ้ามองจากภายนอกสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความเรียบง่ายแต่ดูแข็งแรง Suzuki ใช้ดีไซน์แบบ Naked Bike ที่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมของ Thunder เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นไฟกลมหน้าแบบเลดที่ให้ความรู้สึกวินเทจแต่สว่างชัดในทุกสภาพอากาศ บังโคลนโลหะเงาแบบคลาสสิกถังน้ำมันขนาดพอดีมือมีร่องเว้าสำหรับแนบเข่าเวลาขี่ และเบาะนั่งทรงเรียวยาวที่นั่งสบายทั้งคนขี่และซ้อนท้าย ทุกเส้นสายของตัวรถมันมีความเท่แบบย้อนยุคแต่ไม่เชย เหมือนเอาความดิบของยุค เก้าสิบ เอส มาผสมกับเทคโนโลยีปี สองพันยี่สิบหก ได้อย่างลงตัว ด้านเครื่องยนต์ Suzuki ยังคงใช้เครื่องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยอากาศซึ่งถือว่าเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันมากๆ ขี่ง่ายประหยัดน้ำมันแต่ในรุ่นใหม่นี้มีการปรับจูนระบบหัวฉีดใหม่ให้ตอบสนองดีกว่าเดิม โดยเฉพาะเวลาบิดออกตัวเสียงเครื่องแน่นกว่าเก่าและที่สำคัญคือมีแรงบิดต้นที่ดีขึ้นทำให้ขี่ในเมืองไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อย ความเร็วปลายทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่ามากพอสำหรับรถคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี อีกจุดที่หลายคนชื่นชอบคือความนุ่มของช่วงล่าง Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่น สองพันยี่สิบหก ใช้โช้คหน้าแบบเทเลสโกปิกพร้อมปรับค่าได้ และโช้คหลังคู่ที่มีความนุ่มหนึบกำลังดี ไม่เด้งจนเกินไป Suzuki ปรับเซตมาให้เหมาะกับสภาพถนนไทยที่มีทั้งเรียบและครุขระ ใครที่ชอบขี่ไปทำงานในเมืองหรือวิ่งออกต่างจังหวัดเสาร์อาทิตย์ต้องชอบแน่ๆเพราะมันขี่สบายไม่เมื่อยไม่กระแทกหลัง ระบบเบรกก็จัดเต็มขึ้นกว่ารุ่นเก่า ด้านหน้าเป็นดิสเบรกขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์แบบสอง pot ส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกแต่ตอบสนองไว ไม่ลื่นหรือหน่วงเกินไปสำหรับรถขนาดนี้ถือว่าทำงานได้ดีมาก โดยเฉพาะเวลาเบรกกระทันหันในเมือง ระบบ เอ บี เอส ยังไม่มีในรุ่นนี้แต่ Suzuki บอกว่าเวอร์ชั่นต่อไปอาจจะเพิ่มเข้ามาในบางประเทศ พูดถึงเรื่องการขับขี่ Suzuki Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่ให้ฟีลลิ่งที่เบาและคล่องตัวมาก ตัวรถมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายโดยเฉพาะคนที่เพิ่งหัดขี่หรือใช้ในเมืองที่มีรถเยอะๆพวงมาลัยกว้างพอดีทำให้เลี้ยวแทรกช่องได้สะดวกเครื่องเดินเรียบเสียงท่อไม่ดังเกินไปแต่มีโทนทุ้มๆฟังแล้วรู้สึกแน่นๆมีความเป็นสปอร์ตผสมอยู่ในนั้นเล็กน้อย อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนพูดถึงคือเรื่องความประหยัดน้ำมัน Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรถังน้ำมันขนาด สิบสี่ ลิตรเรียกได้ว่าขี่ไปกลับต่างจังหวัดได้สบายๆโดยไม่ต้องเติมบ่อยนี่คือเหตุผลที่หลายคนมองว่ามันเป็นรถที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน สำหรับดีไซน์โดยรวม Suzuki พยายามใส่กลิ่นอายความเป็นเรโทรคาเฟ่ลงไปเล็กน้อยมีการใช้โทนสีใหม่ๆอย่างแดงด้านเทาเมทัลลิกและน้ำเงินเข้มซึ่งดูแพงและเข้ากับโครงรถสีดำด้านได้ดีมาก นอกจากนี้ยังมีรุ่นพิเศษที่ใช้เบาะหนังเย็บตะเข็บขาวเพิ่มความหรูอีกด้วย ถ้ามองในแง่ของคู่แข่ง Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ต้องชนกับรุ่นอย่าง Yamaha วาย บี หนึ่งสองห้า เอส พี หรือ Honda ซี จี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งแต่ละรุ่นก็มีแฟนคลับของตัวเอง แต่จุดเด่นของ Suzuki คือเครื่องยนต์ที่นุ่มเงียบและไม่จุกจิกอีกทั้งอะไหล่หาง่ายในตลาดเอเชีย เพราะมีการผลิตในอินโดนีเซียและเวียดนามด้วย ในการขับขี่จริง Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ได้เน้นความเร็วสูงสุดแต่เน้นความ balance ของทุกอย่าง ทั้งแรงบิดการควบคุมและความประหยัดน้ำมันมันคือรถที่เหมาะกับคนที่ชอบขี่เรื่อยๆชมวิว หรือใช้เดินทางในชีวิตประจำวันแบบไม่ต้องกังวลเรื่องค่าซ่อมบำรุง ใครที่เคยมี Thunder รุ่นเก่าแล้วว่าจะรู้ว่ามันทนและไม่จุกจิกเลยจริงๆ อีกอย่างที่น่าสนใจคือ Suzuki เริ่มใช้เทคโนโลยี Eco Ride Indicator ที่จะมีไฟขึ้นบอกเมื่อขี่ในรอบเครื่องที่เหมาะสมสำหรับการประหยัดน้ำมัน เป็นฟีเจอร์เล็กๆ แต่ช่วยให้ผู้ขี่สามารถคุมรอบเครื่องได้ดีขึ้น ถือว่าเป็นไอเดียที่ฉลาดและใช้งานได้จริง เวลาขี่ Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไปบนถนนคุณจะได้ความรู้สึกแบบคลาสสิกที่ผสมกับความทันสมัย เสียงเครื่องที่นิ่งและไม่สั่นมากทำให้ขี่นานๆ ก็ยังรู้สึกสบายการเกียร์ก็เข้าได้ง่ายนุ่มและแม่นถ้าใครชอบแต่งแนวคาเฟ่เรเซอร์หรือทรง bobber รุ่นนี้ถือว่าเหมาะสุดๆ เพราะโครงรถเป็นแบบเปิดสามารถดัดแปลงได้ง่าย ใส่ไฟกลมท่อปลายสั้นหรือกระจกปลายแฮนด์ก็เท่ขึ้นได้ทันที สำหรับราคาคาดการณ์ในไทย Suzuki Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่น สองพันยี่สิบหก น่าจะเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายสำหรับคนที่อยากได้มอเตอร์ไซค์คลาสสิกราคาประหยัด ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน เมื่อพูดถึงชื่อ Thunder หลายคนก็รู้สึกถึงความแข็งแรงทนทานและนั่นคือสิ่งที่ Suzuki พยายามสื่อผ่านรถรุ่นนี้ มันอาจไม่ใช่รถที่แรงที่สุดในคลาส แต่เป็นรถที่ซื่อสัตย์กับผู้ขี่ที่สุด ไม่จุกจิกไม่กินน้ำมัน ขี่สนุกดูแลง่าย และมีสไตล์ในแบบของตัวเอง สำหรับคนที่ชอบขี่เล่นตอนเช้าตอนเช้า หรือออกไปชิลริมทะเลริมเขาหรือแม้แต่ขี่ไปทำงานทุกวัน Suzuki Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้คือคำตอบเพราะมันไม่เพียงแต่ให้ความรู้สึกถึงอิสระ แต่ยังสะท้อนถึงรสนิยมของคนขี่ที่รักความเรียบง่ายแต่เท่ในทุกมุมมอง เสียงเครื่องที่กระหึ่มเบาๆเมื่อบิดออกจากไฟแดงเสียงท่อที่ไม่ได้ดังจนรบกวนใคร แต่มันบอกให้รู้ว่า ฉันอยู่บนถนนแล้ววะนะ นั่นคือเสน่ห์ของ Thunder มันไม่ต้องพยายามจะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ มันคือรถที่มีจิตวิญญาณของความจริงใจ เหมือนเพื่อนคู่ใจที่พร้อมจะไปกับคุณทุกเส้นทาง สุดท้าย Suzuki Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก อาจไม่ใช่รถที่มีเทคโนโลยีล้ำที่สุด แต่ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าความคล่องตัวและความคลาสสิกที่ไม่มีวันตายมันคือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณควรลองสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้ง เพราะบางทีความสุขของขององค์การขี่มอเตอร์ไซค์มันไม่ได้อยู่ที่ความเร็ว แต่อยู่ที่ฟีลลิ่งระหว่างทางที่ทำให้เรายิ้มได้ทุกครั้งที่บิดคันเร่ง